พี่พุทรากินปะ
มาไปขอเขาอีก
เห็นปะกินไหมแม่ถามดู
เอ้า
โอ้บางน้อยกินลูกเดียวเลย
ไอ้เลวมึง
สายตลกหรือตะกะ
ไปแย่งเขากินอีก
ก็เขาบอกกินได้อ่ะกินไม่ได้แล้วซื้อมาทำเหี้ยอะไรล่ะ
เขาเก็บไว้กินที่บ้านเขา
ก็กูถามแล้วมึงเป็นใครกับเขาอ่ะ
มึงเสียมารยาทไปขอเขากินเนี่ย
เอามาทองขึ้นด้วย
ขึ้นมาขึ้นมา
โน่นโน่นโน่น
เอามามามา
เอาข้าวโพด
ข้าวโพด
แม่ขอบคุณครับไหนอันนี้แม่กินแล้วใช่ปะ ครับขอบคุณครับ เล่นเลยเล่นเลย
ม้าตะกะ
อันนี้นี่โน่นอีกโน่นเลย
โอ้โหไหนตามทางขากลับไม่ต้องซื้ออะไรแล้วมึง
เดี๋ยวไปรับตรงนู้นด้วย
รับอะไร
ตีนนะ ตีนไก่ตีนไก่ให้ตีนไก่
อ๋อขึ้นขึ้นมาหน่อย
เอาขึ้นมาที่เร็วๆ เฮ้ย